อานิสงส์เหมือนนางวิสาขาได้เครื่องประดับมหาราดาปราสาทนโยมนะลำแพน อย่าลืมใส่บาตรพระอสีตินะ80 องค์ด้วยกันนะโยมเนาะบางคนบางท่านในวัดเขาก็จัดเตรียมไว้แล้วบางทีโอกาสดีใส่บาตรพระอสีติก็คืออสีติก็คือ80นะโยมนะแล้ววิหารหลวงพ่อธรรมจักรไปที่ไหนคนจะได้รักก็ด้านซ้ายของวิหารส่วนด้านขวาของวิหารก็คือถวายสังฆทานโยมจะกลับแล้วใช่ไหมโยมจะกลับแล้วเหรอจ๊ะมาพรมน้ำมนต์หน่อยโยมมาพรมน้ำมนต์ก่อนมา จะกลับไปจะได้โชคดี โอ้กระเป๋าใบนี้วันสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชะโยนิจาสาธุโยมโอ้ใจบุญใจสุนทานอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยโยม ชื่อร้านยิ่งเจริญนี่ของโยมใช่ไหม ก็ของเจ้านาย <laughs> จ้ะอนุโมทนาบุญได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกัน และก็โยมอย่าลืมนะโยมนะวิหารพระบาทสี่รอยทำไมต้องเป็นพระบาทสี่รอยเพราะว่ารอยที่ห้ากำลังจะกำเนิดก็คือพระศรีอริยะเมตไตร นะโยมนะพระบาทสี่รอยก็ประทับตั้งแต่ นู้นนะโยมพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระโกนาคัมมโนนะโยมนะโอพระก็พระ ศรียะเมตไตรนี่จะมารอยที่ห้าพระสมณโคดมนี่รอยที่สี่ของเรา เพราะฉะนั้นแล้วโยมได้บูชาพระพุทธเจ้าทั้งสี่รอยด้วยกันนะโยมนะ และกี่ท่านจ๊ะกี่ท่านไปไหนโยม โยมมาพรมน้ำมนต์ก่อนแต่โยมเรียกมาพรมน้ำมนต์ก่อน ได้ยินไหม เรียกมาพรมน้ำมนต์ก่อนโยม จ้า มา ได้ร่วมจิตร่วมใจมาพรมน้ำมนต์ก่อนโยม จากในเมืองเรื่องรือธรรมนั่งก่อนโยมนั่งก่อนจะได้ไม่เมื่อย นั่งเลยพรมน้ำมนต์ถ้าเทสอยอย่างน้อยครึ่งร้อยสุขปะระฐานะเยโตเกหาอาโอสมบัติมากมีให้โชคดีมั่งมีหลัง4 โมงเย็นนี้จงโชคดีอย่าได้ไหลหลงตรงมาหาโยมเลยนะสาธุโยมเดี๋ยวโยมก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนด้านหลังนี่ได้เลยจ้ะหรือจะสร้างจอบว่าตามกำลังศรัทธาปัจจัยใส่ตู้ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะโยมนะอนุโมทนาบุญจ้าเชิญเจริญพรจะพรมน้ำมนต์นะโยมเนาะ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชะโยนิจังสิทธิราโปนิรันตรังสัพพะสิทธิพระวันตุเตหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยสัพพะเสนียดจันไรวิวัตชัยเย สาธุอายุมั่นขวัญยืนนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณยายมาจากที่ไหนจ๊ะ
ที่แล้วที่ไปอังกฤษไม่ได้
อ่างกระต่ายกำแพงเพชรเหรอจ๊ะ จ้าสาธุสิทธิจิตังสิทธิกัมมังสิทธิจริยตาตาทัตโตสิทธิเตโชชะโชติกาสิทธิราโภทิราโนสัพพสิทธิพระวันตุเต สาธุอนุโมทนาจะได้งามดังนางวิสาขาเมื่อนำบุญนำมาก็ตามกำลังศรัทธาใส่ตู้เซฟไว้เขาจะได้เห็นเป็นสะพานบุญของเราจ้าก็อย่าลืมนะโยมเนาะ จะได้มีปัญญาดีก็พระไตรปิฎกท่านได้หยิบยกถึงพระ สูตรพระวินัย พระอภิธรรมโยมมาด้านนี้ก่อนเลยจ้า เจริญพรเดินทางมาจากที่ไหนจ๊ะ บางคนบางท่านบอกว่าเอ๊ะเกิดมาทำไมญาติพี่น้องไม่ช่วยนะโยมเนาะเกิดมาทำไมอาภัพทำไมไม่มีเพื่อนช่วยเหลือโยมก็ลองเป็นเจ้าภาพโลงศพผ้าห่อผ้าขาวห่อศพอยู่ตามกำลังศรัทธาเขาเรียกว่าช่วยเหลือคนไร้ญาติจะได้ไม่ขาดมิตรนะโยมนะ ก็มา ทำบุญกันได้ บางคนบางท่านที่ลอยเทียนประจำวันเกิด บางทีชีวิตมันเตลิดไม่พาให้เจ็บให้ป่วยโยมก็ทำบุญลอยเทียนประจำวันเกิด
จ้าหอม3 โล 100จ้าโล 35 3 โล 100เลยค่ะ ตัวนั้นสวย
ก็แต่สาธุ จะ วันนี้ได้มาทำบุญได้มาช็อปมาชิมสนใจดีใจอ้าวสาธุสุขีสุขีอยู่ดีกินอร่อยผ้าผ้าเช็ดสอยอย่างน้อยเจ้าโหลสุขสัพพะรักษาละเยโตตีหาอโนโสสัพพะทีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะโยมเนาะอนุโมทนาบุญอาจารย์ได้ร่วมสร้างบุญกัน วันนี้ชื่นใจนะโยมเนาะ ตอนนี้ก็ยังรอยังคอยศรัทธาใจบุญแม่คุณใจพระพระป่าลอยฟ้าที่โยมเดินผ่านไปผ่านมาเป็นประตูบ้านเงินประตูบ้านทองนะโยมเนาะ เป็นของจำลองบุญ เป็นของจำลองบุญเกื้อหนุนตนไว้ เพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่เดินทางมาทำเป็นครอบครัวโยมเดินทางไปเจิมมือก่อนได้เลยนะโยมเนาะ ไปเจิมมือเจิมหน้าผากเจิมรักเมตตา ก็เจิมเจริญศรัทธาได้เลย
มาซื้ออะไรแล้ว
นี่ยังรอยังคอย ผ้าป่าลอยฟ้า
<laughs> เออเอา
ป้ายมาตั้งรอรับศรัทธาแล้วโยม
ไอ้ขนมจีนของใครนะ
ตอน
แม่อมพรเหรอ
ก่อนเทียนประจำราศีจะละลาย
เจ้าประจำกันเถอะ
โยมก็มาเป็นเจ้าภาพเทียนประจำราศีปีเกิดก่อนนะ
เมื่อวานเปิดได้มาช่วยงานเขาเหรอ
ใครเกิดปีชวดฉลู
มาอยู่
ก่อน ก็ยังดีตามกำลังศรัท เลยจ้ะ หรือท่านใดจะมาประพรมน้ำมนต์
ส้มโอนี่ 30 บาทนะพี่
ด้านหน้า
ขายดีมาแล้ว
ขายดีค่ะ
เออ <laughs> ขายมันเทน้ำเทท่าเลยเหรอ
ขายดีเหมือนน้ำเทนน้ำเทนท่าเลย
<laughs>
อำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัด
ไม่แว่นชื่ออะไรก่อนเลย
ที่ลาโบน
ไม้แห้ง หมดเลยไม่กินละ
ทุกคนจบในโลกในใจเฉพาะในโลกการ วันรวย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 สาธุอนุโมทนาบุญ จ้า
เย็นไหมจ้าขวดละ10 บาทจ้า
ดวงดาว
หาอะไรหาอะไร
โยมนะลืมบูชาบาทแขวนต้นพุทรา
ได้นะคะยาหมักฉีดหนอนฉีดแมลงกันนะคะ
ถวายพระพุทธเจ้า ท่านใดยังไม่ได้พรมน้ำมนต์ก็เข้ามาได้เลยนะโยมนะ
ยาหมักฉีดหนอนฉีดแมลงค่ะพี่
เชิญเจริญศรัทธา อนุโมทนาบุญโยม ก็ตั้ง
เอาไปใช้ไงแช่น้ำเหรอ
แช่น้ำค่ะพี่แล้วก็
แช่น้ำแล้วก็ฉีดได้เลย
ใช่ค่ะ
หรือจะมีสิ่งถวายวัด
เออเม็ดไม่ต้องแช่เหล้าเหรอ
แช่ให้ข้นๆแล้วก็เอามาผสมน้ำข้างนอกนะคะ
โฉนด มอบให้เป็นใบอนุโมท
อืม
แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูเหล้าป่าสักหน่อยหรือเหล้า 40ก็ได้ค่ะ
นา บางคนบางท่านทำบุญ
สักอย่างละ
อืม
เป็นจำนวนหนึ่งนะโยม
เป๊กนะคะใช้ได้เลยค่ะ
อืม
เนาะ
หนอนเพลี้ยแห้งค่ะ
จะอยากจะขอใบอนุโมทนา
เดี๋ยวนี้เขานิยมใช้เนาะ
ค่ะนี่เดี๋ยวนี้ชมใช้นี้เพราะว่ายาฆ่าหญ้าอะไรเงี้ยฆ่าแมลงมันอันตรายค่ะ
ก็ติดต่อทางวัดได้บางท่านถวายที่ดิน ให้กับวัด 1,000 บาท
อืม
อันนี้ลดปุ๊บก็เราก็ยังเก็บกินได้ค่ะ
5,000 บาท 10,000 บาทอย่างนี้เป็นต้น
อืมอืมอืม
นะโยมเนาะก็อย่าลืมทางเข้า
ขายดิบขายดีนะ
ประตูวิหารมีหนึ่งเดียวก็คือการเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกนะโยมเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะข่าวถึงไทยเท่าก็ทาริชม บันทึกชูชมดอกก็พิขา โยมก็ติดผ้าป่าติดผ้าป่าการเทศมาเลย นะโยมนะก็มีเทศตั้งแต่วันนี้ วันนี้ญาติโยม ใครจะเจิมหน้าผากก็เชิญเลยจ้า วันนี้เขาบอกว่าใครมาถึงที่ถึงถิ่นแล้วต้องเจิมหน้าผาก ใครมาถึงที่ถึงถิ่นแล้วแวะเป็น เจ้าภาพผ้าป่าลอยฟ้ากับเชิญด้านหน้าได้เลย หรือจะแวะเวียนมาประพรมน้ำมนต์ตรงอาตมาร่วมบุญช่อฟ้าไฟระกาหางหงก็เชิญได้เลยนะโยมเนาะ ตั้งจิตตั้งใจ ร่วมบุญด้วยกัน เขาบอกบางคนบางท่านทำอะไรก็มีแต่คนนินทามีแต่คน ว่าให้ในสิ่งไม่ดีโยมก็ไปทำบุญที่ศิลาบ้วนพระโอษฐ์ก็เป็นประโยชน์แห่งบุญมหาศาลจะได้ผู้ที่คิดร้ายจะได้กลับกลายเป็นมิตรผู้ที่คิดไม่ดีทีวีก็จะได้กลับกลายมาเป็นเพื่อนที่ดีเพราะฉะนั้นแล้วลองทำบุญในส่วนนี้นโยมทางวัดของเราก็ ต้อนรับเป็นมากมายหลายอานิสงส์นโยมเนาะ จ้า หยิบเทียนประจำปีเกิดราศีเกิดได้เลยเกิดปีอะไรก็หยิบได้เลยนะโยมนะ อนุโมทนาบุญเกิดปีไหนโยมชงปีอะไรก็หยิบปีนั้นได้เลย ได้เชื้อเชิญเจริญพร ก็ตอนนี้เราได้นำรถพิพิธภัณฑ์ออกมานะโยมแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้เป็นไฮไลท์ของงาน นะโยมก็มีรถหนึ่งเดียวนะโยมนะ ปีละหนึ่งครั้งที่จะเอาขึ้นมาขึ้นโชว์นะโยม เพราะว่า กว่าจะสตาร์ทติดที่เมื่อวานที่ใช้เวลา พอสมควรเหมือนกัน แผ่นกระเบื้องพระประจำวันบูชาพระแท่น เกิดวันอะไรฝากดวงไว้กับพระแท่น ยามตก ยามต่ำจะได้มีบุญทำไว้นะโยมนะพระแท่นนี่จะเป็นที่รองรับที่ อนุโมทนาใส่ตู้ใส่ใส่ก็ได้เหมือนกันบุญเดียวกัน จ้ะโมทนาบุญชื่นใจ สาธุโยม บุญรักษาพระคุ้มครอง อนุโมทนาแต่โยมก็ใส่ได้เลยเหมือนกันอันนี้จะได้เป็นสะพานบุญญาติโยมได้เห็นว่ามีคนมาร่วมทำบุญเยอะ จ้ะ อนุโมทนานั่งก่อนโยมนั่งก่อนนะ จ้ะ สแกนไหมโยมนะสแกนได้เลยสแกนปุ๊บได้บุญปั๊บ จ้ะ สแกน เลยจ้ะ วันครับ ให้โยมศรัทธา โมทนา แต่ลองแล้ว แต่สมัยนี้โทรศัพท์
เป็นน่องเดี๋ยว
รวมๆแล้ว ทั้งครอบครัวรวมแล้ว100 200 ได้อยู่แล้วพัฒนากุศลศรัทธา เจิมหน้าผากโยม เขาบอกว่าเจิมหน้าผาก ทำอะไรแล้วจะได้ไม่ยากเย็น โยมก็ไปเจิมหน้าผากเจิมมือ เป็นสิริมงคลได้นะโยมนะ หรือท่านใดจะถวายสังฆทานด้านโน้น ไปทางด้านขวาของพระวิหาร อีกอย่างหนึ่งสำคัญบูชาบาทแสนต้นพุทรา ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ด้วยกันนะโยมเนาะ จ้าคณะศรัทธามาจากที่ไหนนะโยม
10 บาทอ่ะ
สาธุดอกไม้ต้องเป็นบูชาด้านนี้นะ ด้านหลังอาตมาจ้ะหรือจะแวะมาพรมน้ำมนต์ก่อนเป็นสิริมงคลก็ได้นะ จ้ะเชิญเจริญพรมาพรมน้ำมนต์ก่อนได้โยม จ้ะ นั่งเลยนั่งเก้าอี้ก่อนนั่งพรมน้ำมนต์กันนะโยมเนาะ มาจากที่ไหนจะโยมเมื่อกี้มาฟังไม่ชัดโยมอยู่ไกล โอ้สา ร่วมโยม อธิษฐานดวงจิตดวงใจสร้างบุญอีก100 บาทเนาะ โอ้โห สุขี สุขีสุขี สุขะปะละภาละเดโตสุขาอาโหสมบัติมังสีสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิจยตถาคโตสิทธิเตโชเชโตนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะสิทธิพระวันตุเต จะโยม มากับลูกๆเนาะโอสาธุ บุญรักษาพระคุ้มครองโยมทำบุญ100รับเหรียญก่อน โยมนะ โมทนาจากจิตของโยมทำบุญ100 บาทจ้าปัจจัยใส่ตู้เลยตามกำลังศรัทธานะโยมบุญจะทำได้นะโยมเนาะ จ้า อธิษฐานแล้วอาจจะได้พรมน้ำมนต์ ให้แก่โยมนะ วันนี้ชื่นใจที่โยมได้มาทำบุญ แม่คุณใจพระ สาธุบุญรักษาพระคุ้มครองโยม สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิจริยตถาคโตสิทธิเตโชชันโยนิจังสิทธิราโภนิรันตรังสัพพะสิทธิพระวันตุเตหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยปรารถนาสำเร็จการใดวิวันใจเยรวยโชคดีให้พร้อมบริวาร นะ สาธุ โมทนาบุญ ขออายุมั่นขวัญยืน ได้เคยเห็นแล้วหรือยัง ยังเลยโอ้สงสัยจะได้เป็นเมียสาวแล้วโยม พร้อมพระแล้วจะได้แวะจะได้ จะเดินทางปลอดภัยนะโอ้สาธุมาทุกปีหรือเปล่าเนี่ยทุกปีเนาะโอ้สาธุโยม เขาบอกว่าจะเข้าวัดไหวให้ทำเป็นเรื่องบุญนะโยมอย่าไปรอพระถวายสังฆทานตอนอยู่ที่บ้านนะโยมนะเพราะฉะนั้นโยมมาร่วมสร้างบุญก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเชิดชู ก็อย่าลืมนะโยมนะทางด้านในวิหารจะบูชา ผ้าไตรถวายพระแท่นนะโยมนะหรือจะปิดทองนะโยมนะหลวงพ่อเงิน หรือจะบูชาสร้างบุญปัญญาความรู้ประตูพระไตรปิฎก หรือจะหยิบยกเสียงทายเสียงทีขอพรพระแท่น จะปิดทองแผ่นที่พระแท่นนั้นก็ทำได้ หรือจะปิดทองพระประธานวิหารหรือจะทำบุญทานวางแผ่นกระเบื้องประจำวันบูชาพระแท่น หรือจะวางที่ผ้าไตรบูชาพระแท่นก็สามารถทำได้นิยมเนาะบุญใหญ่ร่วมด้วยช่วยกันทำตอนนี้ญาติโยมท่านสาธุชน ได้ร่วมจิตตั้งใจ เป็นเจ้าภาพแผ่นกระเบื้องเครื่ององค์บัง ได้เป็นเจ้าภาพคนละแผ่นสองแผ่นก็ยังดีนะโยมเนาะที่ดินถวายวัดก็ตามกำลังศรัทธา อนุโมทนาบุญก่อนจะกลับเข้ามารับน้ำมนต์ได้นะโยมนะ จ้าสาธุโยม วันนี้ชื่นใจ อาจจะไปแห่งหนไหนก็เจอเจริญพ ตรงด้านนี้ก่อนได้เลย น้ำจิตน้ำใจของญาติโยมที่เดินทางผ่านไปผ่านมานะโยมเนาะได้รอยเทียนประจำวันเกิดจะได้ไปกำเนิดเกิดใน12ราศีด้านนี้หล่อเทียนนะโยม จะอนุโมทนาบุญโยมตั้งช่อฟ้าด้านนี้ได้เนาะ ร่วมบุญด้วยกันได้อยู่ที่ไหนกันละจ้าโยมตรงต้นโพทองเนี่ยโยม อยู่ที่ไหนกันจ๊ะร่วมบุญด้านนี้ได้เลยจ้ะวันนี้ท่านใดที่เดินทางกันมาแล้วก็เชิญเจริญศรัทธา ร่วมบุญกัน ได้เจิมหน้าผากจะได้ไม่ยากเข็ญใจ หรือจะปิดไปเสมาปิดทองลูกนิมิตฝากดวงจิตไว้กับพระพุทธศาสนาก็เชิญเจริญพรได้เลยนะโยมเนาะหรือจะเป็น ช่อฟ้าใบราคาหางหงส์ก็ตรงมาที่อาตมาได้เลยตามกำลังศรัทธาเหมือนกัน วันนี้ต่อตรงพระสงฆ์ทั้งหลายนะโยมนะ จะได้บุญใหญ่ก็เชิญเจริญพรได้เลย วิหารหลวงพ่อธรรมจักร ซึ่งเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน เกิดกุศลแก่มวลชนสาธุชน ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างต่างศรัทธา เจริญพรโยมที่เดินทางมาแล้ว พรมน้ำมนต์ด้านนี้ก่อนได้นะโยมเนาะ จะเดินทางไปไกลจะเดินทางใกล้จะได้ไม่ไหวหวั่น ก็เจอพระท่านก็มารอโยมตั้งแต่ตี 4แล้วที่จะได้ให้โยมเกิดศรัทธาถวายสังฆทาน จะบูชา บาทแขวนต้นพุทราถวายพระพุทธเจ้าก็ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะโยมเนาะ จ้า ก่อนจะเดินไปไกลจะไปทางไหนสร้างบุญใหญ่เอาไว้เสียก่อน นะโยมเนาะทองคำหนักสัก10 บาทแล้วก็นะสาธุทองกำลังแพงนะโยม
กาแฟหวานน้อยมีไหมหนู
บุญรักษาพระคุ้มครอง
มีค่ะ มีเนสกาแฟมีกาแฟโบราณค่ะ
ชื่นใจ ญาติโยมได้ร่วมทำบุญกัน
กาแฟโบราณหวานน้อยนะ
วันนี้อนุโมทนาบุญ
โบราณหวานน้อยนะจ๊ะได้จ้
จ้ะ
จ้าคุณยายเอาสาธุบุญรักษาพระคุ้มครอง
า
มาจากไหนเนี่ยหนู
ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะ
ก็อยู่ตรงหน้าหนองพะแลนี่แหละค่ะ
ร่วมบุญด้วยกันรับสร้างบุญอีก100สงสัยอยากจะอยู่ตั้ง108
อ๋อ
ปีเนี่ยเอารับบุญมงคลสาธุนะโยมนะอยู่เป็นร่มโพใบใหญ่ร่มไทรเลยนะ
มีรายการอะไรมั่งอะ
อนุโมทนาบุญมาจากที่ไหนกันได้โยม
ก็ตามนี้เลยค่ะพี่จ๋า ตามนี้เลย
โอ้สาธุจากเจริญพรโอ้หนุ่มน้อย
เลือกได้นะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะ
ผู้ใจบุญ
จะให้โฆษณา
โอ้จ้ามาจากที่ไหนกันได้โยม
จะให้โฆษณา
อ๋อให้โฆษณา
ลำปาง
<laughs> เออ
ค่ะ
สาธุให้เรียน
ก็จะมี
จะได้ไปลง Facebook
เก่งๆดีๆคนเป็นคนว่าง่ายพอยาม
อ๋อค่ะ
เป็นลูกใครเนี่ย
แก่จะได้เป็นเจ้าคนนายคน
บ้านอยู่ที่นี่เลยเหรอน้องพะเลเลยเหรอ
ใช่ค่ะ อยู่ตรงข้ามค่ะ ฝั่งตรงข้าม
สาธุเล่า
เออ
ซอยตั้งบัวนะคะ
สาธุ
อ๋ออยู่ในซอยอีกที
เชิญ
ใช่
นึง
เจริญพ
ค่ะอยู่ใน
อืม
ร พรมน้ำมนต์ด้านนี้ได้เลยนะโยมนะ
ปกติจะขายตามตลาดนัดค่ะ
มาจากที่ไหนกันจ้าโยม
ไปตามตลาดนัดต่างๆเหรอ
จากบางพระธาตุโยมบางพระธาตุบางพระธาตุ
ใช่ค่ะ
คราวหลังทำที่นอนให้ลูกด้วยนะ
มาพรมน้ำมนต์มาสร้างกุศลด้วยกัน
หาเปหาอะไรมาเข้า
อยู่ที่ไหนกันเอ่ย คุ้งตะเภาเนาะสิทธิกิจจาสิทธิกามังสิทธิจริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยจัสิทธิราโมทิรา
เดี๋ยวนี้ก็ออนไลน์จะดีกว่า
มาพรมมาน้ำมนต์
ออนไลน์เยอะ เท่าไหร่หนู
ที่บ้าน
30 บาทค่ะ
ตั้งเป็น โยมอยู่ ที่ไหน
เป็นคนที่อื่นค่ะแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ 9 ปีแล้วค่ะ
โยมอยู่ที่ไหน
อ๋อ
อยู่
ถึงว่าไม่คุ้นหน้า
ตะปานก
ค่ะ
โย
ขอบคุณนะคะ
<laughs> จ้าขายดิบขายดีลูก
พิจิตร สาบานที่ไปเรียนพิจิตร จาก สาธุ จากโยมอยู่มาจากท่าปลาโอ้ยรักษาพระ ข้าวสาธุอนุโมทนาบุญ ชื่นใจโยม
ปกติร้านอยู่ไหนครับเนี่ย
อ๋อ อยู่วังกะพีค่ะ
อ๋อ อยู่บางกะพี
จ้ะ หนึ่งก็มาขายตามงานนี่แหละค่ะ
แล้วมาทุกปี
ทุกปี
เออ
มา6 ปีแล้ว
6 ปีแล้ว
เริ่มขายตั้งแต่ปี62
ปีนึงขายดีไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ปี2 3 4 6 ปี7 ปี
6 ปี 7 ปีแล้ว <laughs>
อันนี้ย้ายมา
ไปรับที่ไหนมาครับเนี่ย หรือว่าเราผลิตเอง
อ๋อ ไม่อะก็คือรับตามร้านที่เรา contact กับ
อ๋อ
ผู้ขายอะที่เขา
จ้ะ
อย่างส่วนใหญ่ก็จะมาจากเพจ
อืม
ที่เรารับมา
อืม อย่างเงี้ยชุด940นี่เป็นชุดเลยเหรอ
ทั้งชุดไม่รวมอุปกรณ์นะ
ทั้งชุด ไม่อ๋อเฉพาะ
แค่เสื้อกับผ้าถุงค่ะ
เสื้อกับถุงอะก็ไม่แพงนะชุดนึงอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ปกติผ้าถุงเนี่ยหลายตังค์นะ
ค่าแรงตัดก็450แล้วค่ะ
ใช่ละ
ถ้าผ้าชิ้น250
อ่า
แต่ค่ามือก็450ไปชุดหนึ่งเนี่ย ค่าตัด อันนี้เราขายก็
เป็นผ้าอะไรอะ
อันนี้เป็นผ้าไหมสี่เส้นค่ะ
ผ้าไหมสีเส้น
อันนี้จะเป็นผ้าไหมแพรวา เป็นผ้าทอเครื่อง
อืม อืม
ทอเครื่อง
แม่ค้าก็แต่งเข้าทีมเป็นชุดเลย
แต่วันนี้จัดร้านอยู่เลยใส่กางเกงปกติใส่ผ้าถุง
<laughs> อ่า
เนี่ยกางเกงเพิ่งเอามาใหม่
ครับ
ทรงเดียวเนี่ย
อืม
เสื้อก็400นี่ อันนี้200เอง
อ่า
แต่ถ้าเสื้อก็350
ครับ
ลดราคา ขายราคาแบบบ้าน
ขอบ คุณบาง ขอบคุณครับ ขอให้ขายดิบขายดีครับ
ๆค่ะสวัสดีค่ะ
อือฮึ
วันนี้ญาติธรรมท่านสาธุชนได้ร่วมจิตร่วมใจร่วมบุญด้วยกัน ท่านใดจะได้ไม่อดไม่อยากอุปถากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบูชาปากแขวนต้นพุทรา ถวายพระพุทธเจ้าทางประธานด้านขวาของพระวิหารโยมนะพระป่าลอยฟ้าจะได้รวยไม่ปีสวัยคืนพระโยมนะโมก็จะได้ไม่ติดขัดเงินทองก็ฝ่ามือ โยมได้ถวายน้ำมะพร้าวชื่นใจ โอ้สาธุโยม โยมที่เจิมหน้าผากไม่ต้องถอดรองเท้านะโยม เพราะว่าที่เจิมไปเมื่อคืนได้ข่าวว่ารองเท้าเปลี่ยนใหม่ไปหลายคู่นะโยม นั่งก่อนอยู่ที่ไหนกันแล้วนะโยม แม่อำเภออะไรนะ อำเภอ เมือง นั่งอยู่สบายสบายแล้วนั่งอยู่สบายเนื้อสบายใจ ที่จากนี้จะมาที่โตและ คิดก่อน รวยรวยรวยสาธุโยม ตรงนี้มีเทศโยม เทศตอน บ่าย 4 โมงเย็น ตรงนี้นะ ตอนก่อนจะมี ติ่งจากรังคาร ที่ว่าพระองค์จึงได้ถวายพระพรนามประกาศ ก็ ที่จุดไฟที่เทียนมีสองที่ ประกาศนโยม จุดเทียนมีสองที่โยม นะ
คนขายหาย
หายคนขายหาย บ่มี ไหน โอ้บอกค้าหายไปไหน
ครับไปห้องน้ำ
เรามาถามเยอะแยะ
ครับ
นะคะ
ตอนนี้
อยากได้สีชมพูกับสีนี้สีเหลืองป่ะเนี่ย
ไม่ใช่เหลืองครับไม่สีขาวถ้าสีเหลืองต้องอยู่ด้านนี้ครับ
เนี่ยอยากได้ต้นขนาดนี้แล้วตุมๆที่จะไปไหว้พระ
สีนะครับ
ชมพู กับเหลืองเหลืองอ่อนเหลืองอย่างนั้นน่ะ
ทีนี้พนมมือพร้อมนะ
ลองสิเอาเสื้อไหมตามตัวแถมลาบู เสื้อสีขาวอ่ะเออเสื้อดำ ซื้อสามตัวแถมลาบูตัวนึงครับ ครับลาบูลาบู
เกิดพศ481จ้ะ แม่ถ้าบอกก่อนนะแล้วนั่งรอลูกหลานก่อนนะโยม
ก็ยังวง
จะได้กับข้าวโพดติ๊ก
ติ๊ก
คู่ตัว